ผู้คนนะครับมักจะโทษตัวเองเมื่อล้มเหลว และไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับมัน แต่รู้ไหมครับว่าการที่ไม่ทำอะไรเลย มีโอกาสที่จะล้มเหลวในชีวิตสูงกว่าการที่เราออกไปเดินออกไปเผชิญ และออกไปกล้าเสี่ยงกับอะไรบางอย่างนะครับ และต่อไปนี้ครับเป็นกลยุทธ์ สาม ข้อที่จะทำให้คุณสามารถกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ยังไงลองไปฟังกันดูเลยนะครับ
Mission to the Moon Podcast.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Remaster อยู่กับผม อ่ำศุภกรอีกเช่นเคยครับ วันนี้ชวนทุกท่านพูดคุยกันในประเด็นของความล้มเหลว ผมได้ไปเจอบทความหนึ่งน่าสนใจอย่างมากครับ จากเพจเว็บไซต์ medium dot com นะครับ โดยคุณ Susan Peppercorn นะครับ พูดถึงเรื่องของการรับมือกับความล้มเหลวไว้ น่าสนใจเลยทีเดียว โดยกลยุทธ์ในการรับมือกับความล้มเหลวของคุณซูซานเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามข้อสำคัญ แน่นอนครับ จุดแรกที่เราอาจจะต้องมาคิดพิจารณากันดีๆ นั่นก็คือการ definition หรือการตั้งนิยามของความล้มเหลว ว่าเราจะจัดการและพบเจอกับปัญหาเหล่านี้ ผ่านมันไปได้อย่างไรบ้าง โดยอาการของผู้คนส่วนมากนะครับ เมื่อพบเจอกับความล้มเหลวเนี่ย อาการแรกที่เรามักจะเป็นกันบ่อยๆ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำนะครับ นั่นก็คือการที่จะโทษตัวเอง มองหาคนผิดนั่นแหละครับ แต่คนผิดคนแรกที่เรามักจะนึกถึง นั่นก็คือตัวเอง ว่าเราทำผิดพลาดในส่วนใดประการใดไปบ้างหรือเปล่า ทำไมเราถึงล้มเหลวกับเรื่องที่เรากำลังเดินทางไป หลายๆครั้งนะครับ มันเกิดอาการ devalue หรือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่ากับสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่าจะผ่านมาทำมาแล้ว หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี หรือนานกว่านั้นนะครับ แต่เมื่อพบเจอกับความล้มเหลวครั้งใหญ่ๆ พวกเราก็มักจะล้มเลิก ท้อแล้วอาจจะไม่ทำอีกเลย ซึ่งเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องตลกเลยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราอาจจะต้องมาตั้งนิยามของความล้มเหลวกันใหม่ โดยคุณซูซานนะครับ มีเทคนิคเริ่มต้นให้เราสามารถที่จะเข้าใจมันได้มากยิ่งขึ้น โดยแบ่งความล้มเหลวนะครับ ออกเป็น สอง ข้อด้วยกัน ซึ่ง สอง ข้อนี้นะครับ จะเปลี่ยนนิยามของมันไปโดยสิ้นเชิงเลย เราลองไปดูกันทีละข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สิ่งที่คุณคาดหวังว่าจะทำสำเร็จ อืม น่าสนใจ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อเกิดการสัมภาษณ์สำคัญหนึ่งครั้ง คุณอาจจะคาดหวังในความสำเร็จ ในการที่จะได้ตำแหน่งงานนะครับ ตำแหน่งหน้าที่ที่คุณคาดหวังไว้ในการไปสัมภาษณ์ หรือเมื่อคุณทำงานอยู่ในองค์กรอยู่แล้วนะครับ ทำงานอย่างหนักหน่วงทุกๆวันที่ผ่านมานะครับ ตั้งใจเป็นอย่างมาก เพื่อหวังที่จะได้ offer สำคัญจากลูกค้าคนสำคัญของคุณ นี่ก็เป็นความคาดหวังทั้งหมดนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในภาวะที่อนาคตอาจจะเจอกับความล้มเหลวก็เป็นได้นะครับ และอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่สอง นั่นก็คือสิ่งที่คุณได้เรียนรู้เมื่อคุณ เริ่มออกเดินที่จะไปเผชิญกับความสำเร็จหรือความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนี่แหละครับมันมีอะไรบ้างที่เราสามารถถอดเป็นบทเรียนในการเรียนรู้เมื่อออกเดินไปได้ผมยกตัวอย่างนะครับเช่นประสบการณ์นั่นแหละประสบการณ์นี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ลงมือทำแม้แต่ครั้งเดียวก็จะไม่มีประสบการณ์ประสบการณ์เหล่านี้นะครับใช้เวลาในการสะสมและบ่มเพาะนะครับเป็นเวลานานมากๆทุกคนนึกถึงไวน์ที่รสชาติดีๆนะครับประสบการณ์ที่จะสามารถสั่งสมออกมาเป็นสิ่งดีๆได้เนี่ยก็ต้องใช้เวลาและระยะเวลาที่ยาวนาน จริงไหมครับแน่นอนครับเมื่อเราสามารถปรับวิธีการมองนิยามของความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับมันถูกแบ่งออกเป็นสองอย่าง เราจะสามารถมีกลยุทธ์ในการรับมือกับมันอย่างไรได้บ้างวันนี้ผมเตรียมมาให้สามข้อซึ่งสำคัญเป็นอย่างมากและผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะครับ เรามาดูกันที่ข้อแรกครับข้อที่หนึ่งนั่นก็คือการสร้าง fear list ของตัวเองหรือรายงานความกลัวของทุกท่านนั่นเองผมเชื่อว่าเมื่อพูดถึงรายงานความกลัวนี้นะครับหลายๆคนฟังแล้วก็ดูเอ้ยแปลกๆมันคืออะไรกันอืมน่าสนใจนะผมคิดว่ารายงานความกลัวตัวนี้นะครับคือการที่คุณเขียนทุกอย่างออกมาเลยในเหตุการณ์ที่คุณกำลังไปเผชิญหน้าอยู่ว่าคุณกลัวอะไรบ้างกับสิ่งที่คุณกำลังเดินไปข้างหน้าโดยตั้งต้นออกมาจากคำถามง่ายๆที่สุดเลยกับเหตุการณ์ที่คุณกำลังจะไปเจอนั่นก็คือสถานการณ์ที่แย่ที่สุดของเรื่องนี้คืออะไรคุณลองเขียนออกมาเลยครับหน้าแตกหมอไม่รับเย็บรู้สึกว่าจะเจอกับผู้คนที่ไม่ชอบใจเราสุดท้ายอาจจะไม่ได้รับ offer ถูกปฏิเสธอันนี้ก็อาจจะเป็นสถานการณ์แย่ๆที่นำพาไปสู่ความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็เป็นไปได้นะครับก่อนอื่นเขียนออกมาให้หมดก่อนนะครับว่าเราจะพบเจอกับเรื่องอะไรบ้างเพื่อให้เราสามารถเข้าใจตัวเองเข้าใจว่าเอ้ยถ้าเกิดว่าทางเลือกที่เราเดินอยู่นี้มันมีความเสี่ยงเหมือนการลงทุนที่มีความเสี่ยงนั่นแหละครับเมื่อเริ่มออกเดินแล้วเริ่มทำกิจกรรมบางอย่างแล้วแน่นอนมันไม่ได้มีทุกคนจะประสบความสำเร็จไปเสียหมดแต่เหรียญก็จะมีสองด้านเสมอเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในมุมที่ผู้คนไม่ค่อยได้พูดถึงนั่นก็คือฝั่งของความล้มเหลวเนี่ยเราอาจจะต้องทำความเข้าใจมันมากกว่าการที่เราจะไปมองแต่เป้าสำเร็จเลยด้วยซ้ำนะครับผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับที่จะมา verify แผนการรับมือความล้มเหลวที่คุณได้เขียน fear list ตัวนี้ออกมานะครับข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อคุณได้ fear list รายการที่คุณกลัวออกมาแล้วมากมายนะครับกลัวหน้าแตกกลัวทำนู่นทำนี่ไม่ถูกใจคุณลองเขียนต่อท้ายว่าแล้วเราจะรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้อย่างไรได้บ้างในฐานะที่เราต้องไปเผชิญกับมันแน่นอนครับวิธีการรับมือของแต่ละคนคงไม่เหมือนกันแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เวลาพิจารณากับสิ่งที่คุณเขียนลงมาสักครู่หนึ่งนะครับคุณอาจจะมีแผนไว้ในการที่จะรับมือกับมันถ้าหากต้องไปทำงานที่ยากๆบางอย่างนะครับผมว่าสิ่งนี้น่าจะเป็น Key Takeaway ที่สำคัญมากๆเลยลองเขียนสิ่งที่อาจจะเป็นความล้มเหลวของคุณในอนาคตออกมาดูยกตัวอย่างเช่นนะครับต้อง present สำคัญเลยนะครับขึ้นเวทีใหญ่เพื่อที่จะ present ให้กับนักลงทุนผู้ร่วมหุ้นต่างๆสามารถสร้างความเชื่อใจให้กับเขาได้แน่นอนครับเราอาจจะต้องเขียนเลยว่าสิ่งที่เราจะล้มเหลวกับเรื่องนี้คืออะไรบ้างพูดไม่รู้เรื่อง หรือไม่ได้รับการเสนอไม่ได้รับ offer ต่างๆแต่วิธีการสำคัญนั่นก็คือคุณรับมือกับมันอย่างไรตั้งหากนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะพูดไม่รู้เรื่องคุณอาจจะต้องเริ่มที่จะฝึกซ้อมมากขึ้นนี่อาจจะเป็นวิธีการรับมือกับสิ่งเหล่านี้นะครับข้อที่สองนะครับ มีแผน B ไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับการที่เราจะมีแผนสำรองไว้มันดีเสมอนั่นแหละทุกๆครั้งนะครับที่เราเขียนแผนธุรกิจแผนชีวิตนะครับผมเชื่อในการที่เรามีแผนสำรองไว้เสมอถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เหมือนแผน A แต่อย่างน้อยลองตั้งคำถามแบบใจร้ายกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแล้วถ้าหากมันล้มเหลวขึ้นมาจริงๆเราจะรับมือกับสถานการณ์แบบนี้อย่างไรได้บ้างนะครับวิธีการที่เราจะซ่อมแซมตัวเองมีวิธีการอย่างไรซึ่งอันนี้ก็เป็นปัจเจกมากๆเหมือนกันแล้วแต่คนแล้วแต่มุมมองนะครับว่าวิธีการรับมือกับเรื่องแย่ๆเรื่องร้ายๆแต่ละคนเป็นอย่างไรเมื่อล้มเหลวนะครับผมอาจจะชอบที่จะอยู่คนเดียวเพื่อที่จะพิจารณากับตัวเองว่าเราผิดพลาดอะไรไปบ้างไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมาสนใจกับเราไปสักระยะหนึ่งแล้วค่อยเปิดประตูอีกครั้งเพื่อให้ทุกคนนะครับเข้ามา interact กับเราอีกรอบหนึ่งหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องการการปลอบใจณตอนนั้นเลยก็ลองหาแผนสำรองเหล่านี้ดูนะครับเพราะอย่างที่บอกไปครับไม่ใช่ทุกคนนะจะได้รับโอกาสจะได้รับสิ่งที่ดีๆเสมอเรื่องราวมันต้องมีทั้งหน้า A และหน้า B นะครับถ้าเกิดว่ามันล้มเหลวขึ้นมาแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวที่จะเผชิญกับสิ่งนี้ตกลงมาเจ็บเหมือนกันเจ็บจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแผน B สำคัญไม่แพ้กันลองเขียนออกมาดูนะครับว่าจะรับมือเมื่อเจอกับความล้มเหลวอย่างไรได้บ้าง ข้อที่สองนะครับลองนึกถึง worst case ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่ผมไม่ได้มาเล่าพอดแคสต์ในเวอร์ชั่นของคนที่มองโลกในแง่ร้ายนะครับแต่มันเป็นเรื่องจริงที่เราควรจะคำนึงถึงมันให้มากที่สุดเลยโดย worst case ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องเตือนใจเป็นไม้เขกกะโหลกหัวเราว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าไม่ตั้งใจมีรอยรั่วบางอย่างที่เกิดขึ้นใน process ของการทำงานของคุณคุณอาจจะเจอกับความล้มเหลวก็เป็นได้เพราะฉะนั้นนึกถึงสิ่งที่แย่ๆที่สุดโดยตั้งคำถามกับตัวเองไปเลยก็ได้ครับว่าแย่ที่สุดของเรื่องนี้คืออะไรกันแล้วเราจะรับมือกับมันยังไง ยกตัวอย่างนะครับถ้าไปสัมภาษณ์งาน สิ่งที่แย่ๆอาจจะเกิดขึ้นจากการที่คุณตอบคำถามเกี่ยวกับอาชีพที่คุณไปสัมภาษณ์งานไม่ได้ หรือแย่กว่านั้น คุณอาจจะไม่มีดวงพอนะครับคุณอาจจะไม่ได้ถูกยอมรับเพราะว่า first impression ของคุณ ดูไม่เหมาะสมกับองค์กรก็อาจจะเป็นไปได้หมดเลยสุดท้ายสิ่งที่น่าจะเป็น worst case ของเรื่องนี้นั่นก็คือคุณไม่ได้รับงานมันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ worst case ต่างๆนะครับลองหาวิธีการอุดรูรั่วของมันดู โดยตั้งใจจริงๆนะตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ ตามศักยภาพที่เรามีจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณตอบคำถามเกี่ยวกับการทำงานในสายอาชีพของคุณไม่ได้ลองมองย้อนกลับกันถ้าคุณเป็นกรรมการนะครับคุณก็อาจจะไม่ได้อยากรับคนที่ไม่เข้าใจในสายงานนั้นจริงๆก็เป็นได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องลองฝึกซ้อมการตอบคำถามในสายงานของตัวเองให้ดีหรือการปรับตัวให้เข้ากับองค์กรนะครับดูมอตโต้ดูวิธีการทำงานดูลักษณะของผู้คนในองค์กรนั้นเพื่อปรับตัวให้สอดคล้องก็เป็นวิธีการหนึ่งในการเข้าสังคมที่ดีไม่แพ้กันนะครับเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะครับจะช่วยให้คุณสามารถปิดรูโหว่ของ worst case ต่างๆและอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดก็เป็นได้ครับซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ ซี อี โอ และผู้นำหลายๆท่านนะครับยึดไว้นะครับเป็นแก่นหลักในการทำงานของทุกคนเลยผมยกตัวอย่างเช่นคุณแอนดี้โกรฟนะครับอดีต ซี อี โอ ของ Intel เคยกล่าวคำนี้ไว้ซึ่งน่าจะตอบโจทย์กับเรื่องนี้เลยนั่นก็คือ only the paranoid survive หรือมีแค่คนที่ขี้ระแวงเท่านั้นแหละครับที่จะรอดเพราะฉะนั้นระแวงเข้าไว้เพื่อที่จะหาทางรอดให้กับตัวเองการระแวงนะครับไม่ได้เป็นการแสดงออกว่าเราเป็นคนที่อ่อนแอแต่เป็นการแสดงออกว่าเราต้องการเป็นผู้ชนะตั้งหากนะครับเพราะเรายิ่งระแวงเรายิ่งปกป้องตัวเองยิ่งปกป้องตัวเองนะครับเราก็ยิ่งไม่มีจุดอ่อนเมื่อไม่มีจุดอ่อนเราก็จะสามารถชนะกับทุกอุปสรรคได้เช่นกันครับ ข้อที่สามนะครับนึกถึงข้อดีของการออกจาก safe zone ไว้เพื่อเป็นกำลังใจติดกระเป๋าไว้นานๆนะครับเรื่องนี้มีบทเรียนสำคัญอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะมาฝากทุกท่านผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ชื่นชอบและผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบอยู่ในสภาวะน่าสบายของตัวเองไม่อยากที่จะออกไปเผชิญกับเรื่องอะไรที่มันปวดหัวมากมายในแต่ละวันหรือเรียกง่ายๆครับถ้าเกิดว่ามองย้อนกลับไปในเชิง concept น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า safe zone ของพวกเรานั่นเองนะครับแต่ safe zone เหล่านี้นะครับก็มีขนาดที่เล็กกว้างหนาตื้นไม่เท่ากันนะครับ safe zone ของผมอาจจะเป็นก้อนเท่านี้นะครับแต่ว่ากับบางคนอาจจะเป็นก้อนใหญ่มากๆเลยเหตุผลที่ก้อนของ safe zone แต่ละคนไม่เท่ากันนะครับเพราะประสบการณ์ในการเจอเรื่องต่างๆนี่แหละครับทำให้ safe zone ของแต่ละคนมีขนาดกว้างใหญ่ไม่เท่ากันคำถามคือนะครับถ้าเกิดว่าผมจะขยาย safe zone ของตัวเองผมควรจะทำอะไร นั่นก็คือการเรียนรู้ในการพัฒนา process ในการเจอกับปัญหาต่างๆเพื่อเอากลับมาเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์เมื่อเราออกจาก safe zone ก้อนของความสบายใจของผมอาจจะแผ่กว้างขึ้นได้เรื่อยๆเมื่อผมเริ่มออกเดินและเปิดพื้นที่ของตัวเองไปมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าเรานึกถึงการเก็บข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆติดไม้ติดมือระหว่างที่เราเดินทางไปเผชิญกับเรื่องยากๆเนี่ยจะทำให้คุณมีวงในการสนทนากับผู้คนมีองค์ความรู้ในการไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันในการทำธุรกิจต่างๆได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมและเวลาของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับถ้าเกิดว่าคุณคิดว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้นน้อยแล้วผมเชื่อว่ากับบางคนนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้อาจจะเป็นชั่วโมงในการเรียนรู้เพิ่มเติมอะไรบางอย่างและทำให้ safe zone ของตัวเองนะครับกว้างขึ้นได้เรื่อยๆถึงแม้ว่าวิธีการเรียนรู้ของแต่ละคนและการเติบโตของแต่ละคนไม่เท่ากันอยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณนะครับตั้งใจที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมและกล้าก้าววันละนิดวันละหน่อย one small step ของตัวเองนะครับเป็น no zero day ไม่มีวันไหนที่คุณไม่ได้เรียนรู้กับเรื่องอะไรเลยมันจะทำให้คุณนะครับเป็นคนที่มีองค์ความรู้รอบและเอาดอทต่างๆที่ได้ไปเรียนรู้มาเนี่ยมาเชื่อมโยงซึ่งกันและกันกลายเป็นโครงข่าย safe zone ที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว Key Takeaway สำคัญของเรื่องนี้คืออะไรผมจะพูดเป็นภาษาบ้านๆให้ทุกท่านได้ฟังก็ได้นะครับว่าจริงๆแล้วการที่ออกไปเจอความล้มเหลวนะครับหรือได้ไปเรียนรู้กับเรื่องใหม่ๆเนี่ยมันจะมีความรู้สึกประมาณว่าเออเอาล่ะวันนี้นะครับเราได้ลองทำบางอย่างได้ลองทำสิ่งที่เราไม่เคยทำมาแล้วและแน่นอนมันก็ยากแบบที่ทุกคนบอกไว้แบบที่เราคิดไว้จริงๆด้วยแต่ในครั้งต่อไป เราก็น่าจะมีวิธีการจัดการกับมันที่เร็วขึ้น หรือในครั้งต่อๆไปสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราอยากทำจริงๆด้วยเลิกทำดีกว่ามันออกไปได้หลากหลายรูปแบบนะครับอยู่ที่ว่ามุมมองในการมองของเรามองเรื่องนี้เป็นบทเรียนหรือเป็นความล้มเหลวมีทิปส์เล็กๆนะครับที่จะเอาไว้เสริมพลังใจให้กับทุกคนนะครับติดกระเป๋ากันไว้หนึ่งครับการมี small win ฉลองกับชัยชนะเล็กๆในทุกๆวันนะครับผมคิดว่านะครับแค่คนคนหนึ่งกล้าที่จะทำอะไรที่ไม่เคยทำก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาแล้วนะครับคนเหล่านี้ควรได้รับการสรรเสริญและได้รับการยอมรับนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีใครยอมรับเราเลยนับตั้งแต่วันแรกที่เราก้าวเดินแต่ผมอยากให้ทุกคนนะครับยอมรับกับสิ่งที่ตัวเองมีนั่นก็คือความกล้าหาญที่คุณกล้าที่จะออกเดินออกมาต่อมานะครับนั่นก็คือคุณล้มเหลวได้แหละแต่อย่าไปจมปักกับมันเป็นระยะเวลานานมีพีเรียดของมันหน่อยนะครับถึงแม้ว่าเราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะว่าบาดแผลที่เราเจ็บปวดเราจะอยู่กับมันได้นานแค่ไหนมันจะมาหลอกหลอนเรากี่ปีบางคนอาจจะสิบปียี่สิบปีเลยด้วยซ้ำแต่หลายๆอย่างนะครับก็จะเลือนหายไป ตามวันและเวลาที่มันได้เคลื่อนไปข้างหน้านะครับแน่นอนเราไม่สามารถที่จะย้อนเวลากับเรื่องใดๆได้และผมเชื่อว่าทุกคนคงจะมีเรื่องที่เสียใจและเสียดายกับเรื่องในอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับแต่สิ่งสำคัญที่เราควรจะโฟกัสในวันนี้นะครับสำคัญจริงๆนั่นก็คือสิ่งที่คุณจะเดินไปข้างหน้าในการที่จะมาตอบรับนะครับอบอุ้ม ร่างกายที่มันพังๆอ่อนแรงจากการล้มเหลวในครั้งก่อนๆเพื่อที่จะมาประกอบร่างสร้างตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับสร้างแผนในการปรับปรุงให้อนาคตมันดีกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่คนที่ไม่ยอมแพ้คนที่จะเป็นผู้ชนะในอนาคต ทำกันครับสุดท้ายนั่นก็คือการตระหนักถึงประโยชน์ที่ได้มากำไรที่ได้มาแบบไม่ได้ตั้งใจของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือบทเรียนที่คุณได้เรียนในแต่ละวันที่ไม่ใช่แค่ปลายภูเขาที่เราจะไปถึงหรือการตกภูเขาล้มเหลวลงมาแต่ผมเชื่อว่าในระหว่างปลายทางที่เดินไปในระหว่างการฝึกซ้อมที่หนักหน่วงกว่าคนอื่นนะครับที่เราพารานอยมากๆเราอยากจะแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้ไม่อยากจะไปเจอกับความล้มเหลวนี่แหละสิ่งเหล่านี้นะครับคือการเรียนรู้แบบคูณสองและคุณอาจจะต้องลองถอยออกมานะครับพิจารณากับเรื่องราวว่าแต่ละวันเราเรียนรู้อะไรไปบ้างหลายๆคนถ้าหากแว่นของการมองเรื่องราวเหล่านี้มันไม่สามารถครอบคลุมได้มากผมแนะนำว่าอาจจะลองจดบันทึกดูนะครับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตของตัวเองว่ามีอะไรที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นได้กว่าเมื่อวานได้บ้าง คือสิ่งเหล่านี้นะครับถึงแม้ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆแต่ว่าเป็นกำลังใจสำคัญเพราะว่าคนที่ให้กำลังใจสำคัญที่สุดของตัวคุณไม่มีใครอื่นเลยนะครับมีแต่ตัวเราเองนั่นแหละที่เชื่อว่าเรา empower ตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนและตัวเราเองนี่แหละครับที่จะพาตัวเองผ่านไปเจอกับความสำเร็จ หรือผ่านเรื่องที่ล้มเหลวที่สุดออกมาได้มีแค่ตัวคุณเองเท่านั้นที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ทั้งหมดนะครับนึกย้อนกลับไปนะครับผู้ฟังทุกท่านในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้งานเข้ามาเยอะมากนะครับมีโปรเจกต์หลากหลายมากและในตำแหน่งงานของผมผมได้เจอกับเรื่องใหม่ๆเรียกว่าก้าวขาออกจาก safe zone เดินออกจากบ้านก็ออกจาก safe zone ทุกวันเลยนะครับเพียงแวบเดียวนะครับก็จะพ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ออกมาแล้วผมลองมานั่งคิดกับตัวเองนะครับระหว่างที่ทำเนื้อหาในตอนนี้ว่าเรื่องอะไรที่ผมรู้สึกว่ามีค่ามากที่สุดในปีนี้ ผมกลับคิดไม่ออกครับว่าเรื่องดีๆมันมีอะไรบ้างเพราะเรื่องดีๆที่เราเก็บหอมรอมริบในทุกๆวันนะครับก็มีมากมายแต่เรื่องที่เป็นบทเรียนมีค่าที่สุดของผม คือครั้งหนึ่งในปีนี้นี่แหละครับผมมีการล้มเหลวทำเรื่องผิดพลาดพบเจอกับความล้มเหลวและผมจำความรู้สึกวันนั้นได้ครับทั้งเสียใจทั้งเสียความรู้สึกหมดความมั่นใจไม่อยากจะมาทำงานแล้วนะครับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยโอ้โหเจ็บปวดมากๆไม่อยากกลับไปเจอมันหรอกครับแต่มันเป็นไม้เขกกะโหลกที่ดีมากๆเลยครับอย่างที่ผมบอกไป ทุกครั้งที่ผมจะทำอะไรนะครับผมจะนึกถึงเรื่องราวเหล่านี้แล้วเอามาเป็นเครื่องเตือนใจแขวนคอไว้เลยครับว่าถ้าหากว่าเราประมาทอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะเจอกับเรื่องพวกนี้ในอนาคตก็เป็นได้ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเจอเราอยากจะเป็นมืออาชีพมากขึ้นเราอยากจะเก่งมากขึ้นในสายอาชีพที่เราทำหรือเราอยากจะเป็นคนที่แค่ดีมากขึ้นในทุกๆวันได้ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อสังคมมากขึ้นเนี่ย เราก็ต้องเอาความล้มเหลวเนี่ยแหละครับมาเป็นเครื่องเตือนใจเปลี่ยนบาดแผลของเรานะครับเป็นปัญญาในการเดินหน้าสู่อนาคตครับ และสำหรับผู้ฟังที่ฟัง Remaster ใน อี พี นะครับถ้าหากว่าใครยังไม่ move on จากความล้มเหลวต่างๆผมไม่ได้อยากให้ทุกท่านนะครับรีบก้าวเดินออกไปแต่อยากจะให้ อี พี นี้นะครับเป็นประโยชน์บางอย่างในการที่จะมาตั้งหลักของตัวเองนะครับคุณจะเสียใจคุณจะรู้สึกแย่มากแค่ไหนนะครับผมเข้าใจอย่างดีและผมไม่อยากให้ทุกท่านนะครับไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับมันแต่อยากจะบอกนะครับว่าหลายๆครั้งที่เราเจอกับเรื่องพวกนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้มีคำตอบแค่ A กับ B ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวนะครับคำตอบที่ได้จากเรื่องราวเหล่านี้เป็นบทเรียนที่เราอาจจะไม่ได้ไป definition ถึงมัน การพัฒนาในแต่ละวันนะครับการสร้างความสัมพันธ์หรือเหตุผลใดๆที่เราอาจจะไม่ได้เป็น choice ที่ดีที่สุดของเรื่องราวเหล่านี้สุดท้ายนะครับผมขอปิด อี พี นี้ด้วยคำพูดของคุณเนลสันแมนเดลานะครับอดีตประธานาธิบดีของแอฟริกาใต้บุรุษผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับเคยกล่าวคำคำหนึ่งไว้เปลี่ยนชีวิตผมเปลี่ยนโลกของผมไปเลยนะครับเขาบอกว่า I never lose either win or learn หรือชีวิตผมไม่เคยพ่ายแพ้นะครับชีวิตผมมีแต่ชัยชนะ หรือไม่ก็มีแต่บทเรียนให้ผมได้เรียนรู้ต่อไปครับ
Mission to the Moon Podcast.